สวัสดีครับ นี่คือโฉนดที่ดินจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขอนแก่นกัน
ครับภารกิจครั้งนี้ของเราคือเดินทางไปไถ่ถอนจำนองบ้านหลังที่ 2สำหรับโครงการนี้นะครับ ที่น้องที่ทำโครงการนี้นะครับ มากู้เงินกับ Antonio ของเรานะครับ อันนี้เป็นหลังที่ 2 แล้วนะครับ ที่เขามาไถ่ถอนแล้วก็คืนเงินกู้กับเรา เรา happy ครับ เราต้องรีบไปทันทีเลยครับ
ครับลงเครื่องแล้วเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็แวะทานข้าวมื้อเที่ยงเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะแวบแอบเข้าไปดูโครงการกัน ว่า หลังอื่นๆที่ยังไม่ได้โอนนะครับ ทำงานกันไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเราแอบไปดูกันครับ ครับถึงที่หน้าโครงการแล้วนะครับ อย่างที่ใครเคยติดตามผมอยู่นะครับ จะเห็นว่าโครงการเรานะฮะจะอยู่ตรงข้ามกับ ร้านกาแฟแล้วก็ เดี๋ยวไล่ให้ดูแล้วกันอ่ะให้ดูกัน มีทั้งหมด 5 แปลง นะครับที่มาจำนองกับเรา นะครับจำนองไว้กับเรามีทั้งหมด5แปลง ซ้ายมือคือแปลงที่1นะครับ แปลงนั้นยังขึ้นแค่เสานะฮะ อันนี้โอนไปแล้วอันนี้โอนไปแล้ว นะครับอันนี้แปลงที่2นี่คือที่ออกไปหลังแรกเมื่อสัก2สัปดาห์ที่แล้ว นะครับและนี่คือแปลงที่3อันนี้สร้างเสร็จ เกือบ 100% นะฮะ แล้วก็ อันนี้ แปลงที่4อันนี้ที่โอนเดี๋ยวจะไปโอนกันพรุ่งนี้นะฮะอันนี้แบงค์ธอส.อนุมัติเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะบ้านเลขที่ 269/2 นะครับ อันนี้จะโอนกันพรุ่งนี้นะครับที่ผมต้องบินมา จากกรุงเทพก็เพื่อโอนแปลงนี้แหละนะครับเขาก็จะโอนแปลงนี้ใช้หนี้ผมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็แปลงสุดท้าย แปลงที่ 5คือหลังนี้ นะครับนี่คือทั้งหมด5หลัง5ยูนิตนะครับที่มาใช้บริการกู้เงินกับ Antonio ของเรา นี่นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในกันนะครับ เข้าไปดูกัน หลายท่านก็คงเคยเห็นไปแล้วนะฮะผมถ่ายให้ดูหลายครั้งแล้วนะฮะ นะประมาณนี้ นะครับนี่ก็คือภารกิจที่เรามา ที่ขอนแก่นในวันนี้นะครับพรุ่งนี้เราจะไป โอนหลังนี้นะครับ เจ้าของโครงการก็ขายให้ลูกค้าเขา อนุมัติเรียบร้อยก็มาใช้หนี้เรานะครับ อันนี้คือการสร้าง passive income ให้กับ นักลงทุนที่ร่วมทำธุรกิจกับ Antonio ของเรานะครับ เดี๋ยวเขาก็ไล่โอนไปเรื่อยๆนะฮะ จาก5ก็เหลือ4แล้วตอนนี้ก็เหลือ3แล้ว นะครับเหลืออีก3แปลง3ยูนิตหมดหนี้ เราก็ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องมานั่งวิ่งของวิ่งขาย มานั่งคุมก่อสร้างให้เสียเวลานะครับ กินดอกเบี้ยอย่างเดียว อ่ะนี่ประมาณนี้นะฮะ
ครับกลับมาที่ออฟฟิศแล้วนะครับที่เพื่อนๆได้เห็นไปสักครู่นี้ที่ผมเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็เป็นภารกิจที่ผมเดินทางไปทำนิติกรรมไถ่ถอน ให้กับลูกค้านะครับที่มากู้เงินกับ Antonio ของเรานะครับลูกค้ารายนี้ก็อย่างที่เห็นแล้วนะครับก็ทำธุรกิจ บ้านจัดสรรนะครับแต่ว่าไม่ได้เข้าจัดสรรคือหมายถึงว่าแบ่งแปลงย่อยขายนะครับแล้วก็เดิมเนี่ยทำไปได้ไกลพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ขาดเงินทุนหมุนเวียนนะลูกค้าโอนช้าเนื่องด้วยตามเศรษฐกิจชั่วโมงนี้อยู่แล้วนะครับน้องคนนี้ก็ได้รับผลกระทบคือ ลูกค้าที่ซื้อเนี่ยกู้บ้านผ่านค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก็เลยตึงตัวนะครับก็เลยมาใช้บริการเงินกู้กับ Antonio ของเราใช้คำว่าเติมเงินทุนให้ดีกว่านะครับแล้วที่เห็นไปสักครู่นี้นะครับก็เป็นภารกิจที่ผมเดินทางไปที่ขอนแก่นเป็นครั้งที่2ไม่ใช่ครั้งที่2ดิแปลงที่2นะครับสำหรับเคสนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็โอนไปแล้ว1แปลงแล้วก็อันนี้ก็โอนไปอีก1หลังใช้คำว่า1หลังนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่โอนไปเป็นที่ดินเปล่าพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่ยังไม่เสร็จ แต่ครั้งนี้ไปโอนเนี่ยเป็นสิ่งปลูกสร้างที่สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เรียบร้อยนะครับรับเงินเสร็จเรียบร้อยแต่คลิปนี้ยังไม่จบเดี๋ยวไปดูตอน ต่อไปนะครับผมจะทำคลิปมาให้ดูอีก1คลิปแล้วกันนะครับลองติดตามดูไม่แน่ใจว่าคลิปที่2จะออกเมื่อไหร่ คลิปที่2เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง คุ้มไหมนะกับการต้องเหนื่อยทำโปรเจกต์แต่ถามว่าเราในส่วนของ Antonio เนี่ยคุ้มไหมคุ้มฮะเพราะว่าเราได้ดอกเบี้ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแล้วก็ความเสี่ยงค่อนข้างต่ำแล้วผมเองเนี่ยเอาเป็นว่าผมก็ดูขาดว่าโครงการนี้ไปรอดไม่รอดนะครับแล้วก็สัดส่วนวงเงินกู้ที่เราให้เนี่ยมันคุ้มค่าความเสี่ยงไหมนะครับเอาเป็นว่าเคสนี้ถ้าเคสจบลูกค้าน้องๆที่ทำโปรเจกต์นี้ก็ happy นะแต่ว่าเผลอๆเราจะได้กำไรมากกว่าเขาด้วยนะ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่มี ความสนใจนะครับอยากทำอสังหาริมทรัพย์แต่คิดว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่านะมีเงินอยู่ก้อนนึงก้อนไม่ใหญ่มากก็มาสนใจก็ร่วมทำธุรกิจกับเราได้นะครับหรือบางท่านนะครับก็มีเงินเยอะนะครับไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรนะครับก็มาร่วมทำธุรกิจกับ Antonio ได้นะครับยินดีรับใช้นะครับติดตามช่องผมไปเรื่อยหรือใครที่เริ่มสนใจเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าฟังย้อนหลังกลับไปนะช่องผมมีมา7ปีแล้วน่าจะมีเป็นพันคลิปอะลองไปหาฟังกันดูแล้วกันอยากรู้ว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงนะครับก็ เขาเรียกว่า search ข้อมูลในช่องผมนะ passive income นะจะมีคลิปประมาณอย่างเงี้ยว่าการสร้าง passive income ที่ Antonio สร้างให้กับเพื่อนๆนักลงทุนทั้งหลายเนี่ยสร้างยังไงนะครับลองดูแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0656264545 เดี๋ยวขึ้นไว้ท้ายคลิปแล้วกัน นะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวรอติดตามคลิปที่2ที่ขอนแก่นแต่ว่าคือทริปเดียวกันนี่แหละแต่ผมทำเป็น2 part นะครับไปดูกันเพราะว่าวันนั้นอีกคลิปหนึ่งเนี่ยคือเราไปถ่ายตอนที่เราได้เงินแล้วนะแต่ผมคงไม่ให้เห็นโจ่งแจ้งว่าได้เงินเท่าไหร่อะไรไงนะครับแล้วก็ไปที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ไปเบิกตังค์ที่ธนาคารอะไรก็ว่าไปแล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยจะมาสรุปให้ฟังว่า ถ้าใครอยากจะทำเนี่ยนึกและคิดดีๆคิดภาพตามในอนาคตดีๆว่ามันคุ้มกับค่าเหนื่อยไหมแต่ว่าถ้าเกิดใครทำไปแล้วนะแล้วเริ่มตันเริ่มเงินทุนหมดติดต่อ Antonio ได้หรือ ใครอยากจะอยู่ฝั่งปล่อยกู้แต่มีเงินไม่มากพอนะครับก็ติดต่อ Antonio ได้นะครับ Antonio จะบริหารเงินให้นะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับฝากกันไว้ตามนี้สวัสดีครับ